สวัสดีครับผมเด่นมานานแล้วดีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอละคุณครับผมขอนแก่น
อยู่ที่ขอนแก่นเลยไปอยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ใช่ครับ มีพี่ๆในค่ายช่วยปั้มช่วยซ้อมครับ
อืมตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับผม
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนเราตอนนี้
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่านะหนึ่งอำนาจเพิ่งเจอไปล่าสุดเลยวันนั้นเป็นไง
ใช่ครับ หนึ่งมาแก้มือครับ แพ้ตีเขาไปหมดเลย
เออหมดไปเองแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
<laughs> ใช่ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยร้อยยี่สิบสองครับผม
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาไงน้ำหนักนี้
ก็เกินอยู่นิดๆหน่อยๆครับ
ประมาณ
ปอนด์นึงครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
ใช่ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาคืนก็ได้ไหม
ได้แน่นอนแน่
มั่นใจเลยพร้อมเต็มที่
มั่นใจครับ ครับผม
แล้วเมื่ออ๋อนี่เดี๋ยวลดปอนด์หนึ่งไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่ห้าโลได้ครับ
สี่กิโลได้แล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยที่อ่าชัยภูมิเมื่อวันนั้นครับ
อืมชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
อ่าวันนี้เลยกลับมาล้างตาเลยพร้อมเต็มที่พร้อมมาเอาคืนนะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
อ่าคุมกี่กิโลนะเนี่ย
ประมาณสี่ห้าโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณเก้าสิบครั้งได้ครับ
คนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็เป็นกำลังใจผมเต็มที่แน่นอนครับเย็นนี้ครับผม
อ่ะวันนี้พร้อมมาเอาคืนนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ